ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้ว คือครั้งที่แล้วเราเรียนกันในเรื่องของอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวครูจะทบทวนให้สักนิดนึงค่ะ อัตราส่วนที่เท่ากันคืออะไร นะคะ อัตราส่วนที่เท่ากันก็คือการเขียนอัตราส่วน1อัตราส่วนแล้วเราก็ไปหาอีกอัตราส่วนที่เท่ากัน แต่ว่ามันไม่หน้าตาไม่เหมือนกันเนาะแต่มันได้จากการที่เรา คูณเลขเข้าไปทั้งอัตราส่วนตัวหน้าและตัวหลังยกตัวอย่างค่ะทบทวน มีอัตราส่วนนะคะ1ต่อ3อ่ะ ถ้าครูต้องการหาอัตราส่วนที่เท่ากันของอัตราส่วน1ต่อ3นะคะ ครูก็จัดการหาตัวเลขมาคูณอัตราส่วนตัวหน้าและอัตราส่วนตัวหลังด้วยเลขตัวเดียวกันนะเพื่อเป็นการมองในรูปง่ายครูจะเขียนอัตราส่วนเนี่ยในรูปของเศษส่วนใช่ไหมเพราะอัตราส่วนมันเขียนได้2แบบเนาะเขียนด้วยเครื่องหมายนี้กับด้วยเศษส่วนก็ได้ความหมายเดียวกันโดยที่ ตัวบนตัวเศษจะเป็นอัตราส่วนตัวหน้าและตัวล่างจะเป็นอัตราส่วนตัวหลังนะคะ ถ้าครูต้องการหาอัตราส่วนที่เท่ากับนะคะอัตราส่วน1ส่วน3เนี่ยนะคะครูจะต้องทำการหาตัวเลขค่ะ หาตัวเลขเอามาทำอะไรคะเอามาคูณค่ะเอามาคูณแต่เอามาคูณแล้วเราจะต้องคูณทั้งตัวบนและตัวล่างหรือตัวหน้าและตัวหลังด้วยเลขตัวเดียวกันอ่ะยกตัวอย่างเช่นอัตราส่วน1ต่อ3ครูเลือกตัวเลขนะคะครูเลือกตัวเลขที่เอามาคูณอัตราส่วนด้วยเลข อ่ะ8อ่ะสมมติครูเลือกเลข8นะคะครูก็จะได้อัตราส่วนตัวใหม่ว่า8คูณ1เป็น8 8คูณ3 24เพราะฉะนั้นอัตราส่วน2อัตราส่วนเนี้ย1ต่อ3เนี่ยกับ8ต่อ24เนี่ยเป็นอัตราส่วนที่มีค่าเท่ากันนะคะนี่คืออัตราส่วนเท่ากันทีนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าอัตราส่วนนั้นเท่ากันหรือไม่อ่ะยกตัวอย่างเช่นในกรณีครูกำหนดอัตราส่วนมาค่ะ1ต่อ3กับอัตราส่วน3ต่อ9 2อัตราส่วนแล้วใส่เครื่องหมายเท่ากับมาแล้ว แสดงว่าความหมายของอัตราส่วน2อัตราส่วนนี้มันเท่ากันใช่ไหมแต่นักเรียนอย่าเพิ่งเชื่อค่ะว่าอัตราส่วน2อัตราส่วนนี้มันเท่ากันจนกว่าเราจะได้ตรวจสอบเพราะฉะนั้นการตรวจสอบนะคะการตรวจสอบ การตรวจสอบว่าอัตราส่วน เท่ากัน จริงหรือไม่ เราจะต้องทำการ ตัดทอนมันเหมือนกับเราเรียนเรื่องเศษส่วนนะคะตัดทอนมันนะคะตัดทอนมันก็ได้ดูว่าสองข้างเนี่ยมันเท่ากันจริงไหมเหมือนกับเรื่องเศษส่วนเลยนะคะง่ายๆอย่างตัวนี้3กับ9ครูจะตัดทอนด้วยเศษส่วนด้วย ตัวเลข3นะคะสูตรคูณแม่3ท่องไป3 1 3 3 3 9ก็จะเห็นว่าตัวเลขตัวนี้กลายเป็นเลขอะไรคะ1กับเลขอะไรคะ3เหมือนกับฝั่งนี้แสดงว่าอัตราส่วน2อันเนี้ย เท่าไหมเท่ากันจริงๆนะคะหรืออีกวิธีหนึ่งนะคะอีกวิธีหนึ่งเลขตัวเดิม อัตราส่วน1ต่อ3กับ3ต่อ9เท่ากันจริงไหมเราจะมาตรวจสอบกันนะคะ นอกจากการตรวจสอบด้วยการตัดทอนแล้วเรายังมีอีกหนึ่งวิธี ถ้านักเรียนจำได้ ในเรื่องของเศษส่วนนะคะที่เราเคยเรียนเมื่อเทอมที่1เราจะรู้ได้ด้วยการคูณไขว้ก็ได้ เช่นครูอุ๊คูณเข้าไป9คูณ1ค่ะฝั่งเนี้ยไขว้ไป9คูณ1ได้อะไรคะ9ฝั่งนี้คะ3ไขว้ไปหา3 3 3 9กลายเป็นเลขตัวเดียวกันมีค่าเท่ากันแสดงว่าอัตราส่วน2อันนี้เท่ากันจริงๆนี่คือวิธีการตรวจสอบอัตราส่วนว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะ นักเรียนลองเปิดหนังสือแบบฝึกหัด นักเรียนลองเปิดหนังสือแบบฝึกหัด ในหน้า60ค่ะ แบบฝึกหัดเล่ม2ค่ะ หน้า60ครูจะรอนะ ข้อที่6ค่ะข้อ6ใหญ่ นะคะข้อ6ใหญ่ เขาบอกว่าให้ตรวจสอบว่าอัตราส่วนที่กำหนดให้ต่อไปนี้ เท่ากันหรือไม่เท่ากัน นะคะเท่ากันหรือไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างที่ข้อ3ย่อยเพราะข้อ1ข้อ2เขาทำมาให้แล้วนะคะยกตัวอย่างที่ข้อ3ย่อย โจทย์บอกว่า6ต่อ8กับอะไรคะ9ต่อ7เท่ากันหรือไม่เท่ากัน วิธีเช็คค่ะใช้การคูณไขว้เลยนะคะใช้การคูณไขว้เอาอะไรไขว้ไปคะ เอา6ไขว้ไปคูณกับ7เอา7ไขว้ไปคูณกับ6ฝั่งนี้เป็น6คูณ7ใช่ไหมไขว้ไป ไขว้มาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไร8คูณ9นักเรียนพิจารณาตัวเลข2ฝั่งค่ะ6คูณ7ได้เท่าไหร่คะ6 7เท่าไหร่คะ 6 7 42เนาะ8 9ล่ะ9 8เท่าไหร่9 5 4 5 9 6 5 4 9 7 3 9 8 72อ่ะเท่าไหมคะผลลัพธ์เท่าไม่เท่าไม่เท่าใส่เครื่องหมายไม่เท่าพอมันไม่เท่าแสดงว่าอัตราส่วน2อันนี้เป็นไง เป็น อะไรคะ เป็นอัตรา ส่วนที่ไม่เท่ากัน อ่ะนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปทำต่อค่ะภาระงานไปทำต่อข้อ4 ถึง 7ให้เสร็จนะคะก็จะเป็นภาระงาน โอเคนะก็จะเป็นภาระงานในหน้า60ข้อ6ทำให้เสร็จนะเป็นอัตราส่วนที่ เท่ากันหรือไม่เท่ากันให้ตรวจสอบนะคะ อ่ะต่อไป เรื่องต่อไป นะคะพอเรารู้จักอัตราส่วนที่เท่ากันตรวจสอบเป็นแล้วอ่ะเราก็จะต้องมาเรียนรู้ในเรื่องสำคัญของบทนี้คือ สัดส่วนนะคะ สัดส่วนคืออะไร สัดส่วนคือการนำอัตราส่วน2อัตราส่วนที่เท่ากัน นะคะ อ่ะคือการนำอัตราส่วน2อัตราส่วนที่เท่ากัน มาเขียนเป็นประโยคแสดงการเท่ากัน เช่น ยกตัวอย่าง นะคะเช่นเรามีอัตราส่วน1ต่อ2นะกับอัตราส่วน3ต่อ6ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่ามันเท่าไม่เท่านักเรียนมาทำอะไรก่อนตรวจสอบ ว่ามัน เท่ากันหรือไม่ ตรวจสอบยังไงคูณไขว้ก็ได้ตัดถอนก็ได้อะคูณไขว้ค่ะคูณไขว้ง่ายหน่อยเลขมันน้อย6คูณ1 6ค่ะ2คูณ3ก็6เท่าไหมคะเท่าแสดงว่าอัตราส่วน2อัตราส่วนนี้เท่ากัน นะเท่ากันแล้วยังไงต่อแล้วยังไงเกี่ยวอะไรกับสัดส่วน เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าอัตราส่วนนี้1ต่อ2กับ3ต่อ6เนี่ยเป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันแล้ว เราก็นำ นะคะนำอัตราส่วน2อัตราส่วนนี้มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ1ต่อ2เขียนประโยคแสดงการเท่ากันก็คือใส่เครื่องหมายอะไรเข้าไปเองนั่นแหละเท่ากับ3ต่อ6แค่นี้แหละค่ะ คือสัดส่วน ไม่ต้องงงนะเรื่องง่ายๆถ้าจะพูดง่ายๆสัดส่วนก็คืออะไรก็คือการเอา อัตราส่วน2อันนะ ที่เท่ากันมาเขียนเครื่องหมายเท่ากับใส่ตรงกลางแค่นั้นเองคือสัดส่วน โอเคนะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองหัดเขียนสัดส่วนนะคะ จาก อัตราส่วนที่ครูกำหนดให้ เช่นครูกำหนดว่าอัตราส่วน 3 ต่อ 9 มาเป็นประโยคข้อความก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ บอกว่าอัตราส่วน 3 ต่อ 9 เท่ากับอัตราส่วน 6 ต่อ 18 นะคะ เราก็มาจัดการเลย เขียนเป็นอะไรให้ได้ เขียนเป็นสัดส่วน การเขียนเป็นสัดส่วนก็คือเขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์ ซึ่งโจทย์ตอนนี้เป็นข้อความมาให้เรา เราก็เอา ข้อความนี้มาเขียนเป็นสัญลักษณ์ 3 ต่อ 9 นักเรียนเขียนเป็นเศษส่วนก็ได้นะคะ 3 ต่อ 9 เท่ากับ 6 ต่อ 18 แค่นี้แหละค่ะ ก็จะคืออะไรละ ประโยคที่เราเรียกว่าอะไรละ สัดส่วน นะคะ เห็นแล้วนะ ง่ายๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องยาก ลองดูในหนังสือแบบฝึกหัดเช่นเดิม ลองดูในหนังสือแบบฝึกหัดเช่นเดิม หนังสือแบบฝึกหัด เล่ม 2 เช่นเดิม หน้า 62 ค่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนสัดส่วนลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ยกตัวอย่างข้อที่ 1 โจทย์บอกว่า 2 ต่อ 7 เท่ากับ 4 ต่อ 14จะสังเกตว่าโจทย์ของเรายังมีทั้งข้อความทั้งสัญลักษณ์อยู่รวมกัน เขาต้องการให้เราเขียนเป็นอะไรคะ สัดส่วนให้ได้ ก็เพียงนำ ประโยคข้อความนี้มาเขียนเป็นสัญลักษณ์ 2 ต่อ 7 ก็เป็น 2 ส่วน 7 เท่ากับเครื่องหมายเท่ากับ 4 ต่อ 14 เขียนเป็นเศษส่วน จบแล้วค่ะ นี่คือสัดส่วน นะคะ ภาระงานนักเรียนก็ทำให้เสร็จถึงข้อ 5 นะคะ วันนี้ภาระงานของครู มีแค่ 2 ข้อ ง่ายๆนะคะ 2 ข้อง่ายๆ คือ ในหน้า 60 นะ เดี๋ยวจะสรุปภาระงานนะคะ ภาระงานวันนี้นะคะ ภาระงานวันนี้คือ 1หน้า 60 ข้อ 6 ใหญ่ ทำให้เสร็จ แถม หน้า 61 ข้อ 7 ใหญ่ หน้า 62 มีข้อ 1 ถึงข้อ 5 ครูทำข้อ 1 ให้ดูแล้วนะคะ 3 อันนี้คือภาระงาน ทำเสร็จถ่ายรูปแคปชื่อใส่ชื่อส่งในอัลบั้มเหมือนเดิม ตามกำหนดเวลา เดี๋ยวครูจะแจ้งเวลาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นภาระงาน อ่ะ วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ